สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำคลิป e a c t i o n with กับเพลงชอ s ชอ p นะคะ s ิงเก e er c ค m e แบ c k oh my god I m very excited to watching this video so much it's my favorite T pop oh my god it's my favorite group I very love Tara so so much Everybody else, everyone, I very love. Are you ready? Let's go. ตุ้มว่ะอุ y, like ๊ยเลิศนะเนื้อเรื่องดีมากเลยอ่ะภาพทุกอย่างสวยไปหมด Oh my god องค์ประกอบสินดีมากคอสตูมดีมากเมคอัพ and hair ดีมาก Oh my ก็นี่แหละทีโบฟสเตดช,ชิมาแล้วและนี่คือหนึ่งในตองอูโอ้ไม่กอชอบมากเอาเลย99คะแนนอีกหนึ่งคะแนนหักหักตรงที่เบรกแดนไม่มันเท่าเพลงที่แล้ว แค่นี้เลิศชอบ I like